วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาทำ ขวดน้ำหยดนะครับด้วยงบเพียง 5-10 บาทเท่านั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าของที่เราหาได้ภายในบ้านนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับอย่างแรกเลยนะก็ต้องมีขวดนะครับขวดน้ำเนี่ยขนาดก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับแล้วก็นี่ครับที่ผมต้องบอกว่าเสียเงิน5 บาทซื้อสายยาง เส้นนี้มานะครับก็เป็นขนาดอยู่ประมาณสัก1 เซนได้นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยอันนี้ผมหาจากในบ้านนะครับอย่างตัวนี้ก็เป็นเศษของเชือก ถักแบนนะครับ ความจริงไม่จำเป็นต้องเป็นเชือกแบบนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นเศษผ้าหรืออะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลองดูวิธีการทำอีกทีว่าทำไมผมต้องใช้ตัวนี้นะครับ ถัดมาก็เป็นลวดนะครับเป็นเศษลวดของตัวน่าจะเป็นที่เอาไว้แขวนต้นไม้นะครับอันนี้เราก็ต้องใช้เดี๋ยวมาดูว่าใช้ทำอะไรอันนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์อื่นๆนะอย่างเช่นคีมนะครับตัดคีมปัก คีมหนีบอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไฟแช็กด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ความยาวของสายยางนะครับแนะนำว่าให้เป็น2เท่าของตัวความสูงของขวดนะประมาณนี้นะ ให้เป็น2เท่าของความสูงขวดจากนั้นนะครับให้เราตัด เชือกนะครับ เชือกถักแบนเนี่ยของผมเนี่ยนะให้ยาวกว่าเชือกให้ยาวกว่าไอ้สายยางเนี่ยสักประมาณ10 เซนนะครับ นี่นะครับมันจะยาวกว่า สายยางประมาณสัก10 เซนได้นะประมาณนี้นะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะตัดลวดครับตัดลวดมา จะมาใช้ก็คือจะดึงไอ้ตัวเชือกนี้นะครับเข้าไปในสายยางนะครับจากอันนึงก็คือเดี๋ยวเป็นตัวที่จะเอาไว้ใช้ในการ control นะครับ control ตัว สายยางอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับตัดที่โคนเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดมายาวๆแบบนี้เลย โดยเริ่มต้นนะผมก็จะงอตัวปลายลวดนะครับ ให้ นี่ครับโค้งๆแบบนี้นะครับ มันโค้งหน่อยนะฮะ เพื่อที่จะ เอามาใส่กับเชือกนะครับ ให้เชือกเนี่ยม้วน อยู่ในลวดแบบนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องใช้ไฟแช็กลนนิดนึงนะครับลนเพื่อให้มัน ไม่หัวมันกระจายแบบนี้นะครับเพราะมันจะใส่ในสายยางไม่ได้นะครับ นี่ครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาปลายลวดอีกเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับใส่เข้าไปในสายยางเลยนะครับ ใส่ไปให้สุดเลย แล้วก็ตรงนี้เราก็พยายามที่จะดัน ตัวเชือกนะครับเข้าไปในช่อง พอมันเข้าไปได้เดี๋ยวเราจะ ดึงตัวปลายลวดฝั่งนู้นนะครับเพื่อที่จะเอาตัวเชือกเนี่ยเข้าไปในสายยางนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะดึงนะครับลวดฝั่งนี้เนาะแล้วก็เพื่อที่จะให้เชือกฝั่งนู้นนะครับเข้ามา อันนี้ก็ต้องค่อยๆดึงนะครับ อาจจะต้องใช้คีมช่วยหน่อย
นี่ครับมันก็จะเข้ามา อาจจะยากนิดนึงนะครับ
นี่ครับดึงออกมาให้ทะลุฝั่งนี้เลยนะครับแล้วฝั่งนี้มันก็จะเหลือเชือกอยู่หน่อยนึงนะครับก็ปล่อยไว้ไม่เป็นไรเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็แค่ตัดนะ ตัดฝั่งนี้นะครับออกไปเลย นี่ครับ เราจะได้สายยางที่มีเชือกอยู่ด้านในนะครับแบบนี้นะครับ ที่ตัวขวดนะครับเราจะเอาฝาเนี่ยออกมาเจาะรูนะครับให้ขนาดรูเนี่ยใหญ่พอที่จะให้ตัวสายยางของเราเนี่ยนะครับขนาดสายยางเนี่ย ผ่านเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับผมแล้วเราก็จะเอา สายยางนี้นะครับผ่านเข้าไปในรู นี่ แบบนี้นะครับ เราก็จะเอาปลายฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับใส่เข้าไปในขวด แบบนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม นะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ลวดอันเดิมของเราเนี่ยที่เราตัดมานะครับ จะมามัดนะครับให้ตัวสายยางเนี่ยอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราจะเอาลวดรัดแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะ พันตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราจะได้เป็น ลักษณะออกมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับวิธีการใช้งานเนี่ยเราก็เติมน้ำเข้าไปให้เต็มเลยนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำเต็มไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะให้น้ำหยดเนี่ยนะครับเราต้องให้น้ำนะครับ มีการซึมเข้าไปนะครับ ในสายยางนะครับแล้วก็ในผ้าที่อยู่ในสายยางนะครับเพื่อให้มันเป็นการต่อ กระแสน้ำกันนะครับแล้วมันก็จะเริ่ม ทำงานนะครับโดยวิธีการเนี่ยเราอาจจะต้องเอียงนะครับตัวนี้หน่อยนะไว้สักพักหนึ่งนะครับค้างไว้สักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ย นะครับมันไหลเข้าไปแล้วก็ซึมผ่านผ้าเข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดเรารอไม่ได้นะครับก็ต้องเอาตัวสายยางเนี่ยออกมาแล้วก็ไปจุ่มน้ำไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีนะครับวิธีการนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามันจะเริ่มทำงานหรือยัง ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับน้ำเนี่ยเริ่มหยดแล้วนะครับ นี่ครับหยดแล้วนะ ทีนี้นะครับเรา ก็ต้องดูว่านะครับ มันจะหยด ได้นานเท่าไหร่นะครับ อย่างขวดนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะได้อย่างน้อย12 ชั่วโมงน่าจะได้นะครับลักษณะการหยดนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราคิดว่ามันเร็วไปหรือว่าอยากได้นานกว่านี้เราอาจจะต้องเพิ่มขนาดของขวดนะครับจากขวดอาจจะเป็นแกลลอนหรือทำให้สายยางเนี่ยมันเล็กลงนะครับแล้วก็ให้ตัวท่อเนี่ยนะครับมันมีขนาดที่น้อยลงแล้วมันก็จะหยดช้าลงนะครับ แต่นี้ก็ถือว่าหยดเร็วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็สามารถนะครับเอาระบบน้ำหยดตัวนี้ของเราเนี่ยยกไปใช้ ที่ไหนก็ได้นะครับที่เราต้องการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่เพิ่งปลูกหรือต้นไม้ที่เราปลูกไว้นานแล้วแล้วเราไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยครับกลัวว่าเขาจะไม่มีน้ำเลี้ยงนะเราก็ใช้ระบบน้ำหยดตัวนี้เนี่ยไปวางไว้ได้ที่ไหนก็ได้นะครับสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเอาไป ทำต่อได้นะไปปรับประยุกต์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมสามารถทำให้ดียิ่งขึ้นนี้กว่านี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีนะครับ